ไหลมาดิ
พี่น้องมาเบิ่งเด้อมาเบิ่งเด้อลูกชายกกข่อยพูนคนขยัน มาแล้วคนขยันมาแล้ว <laughs> แกไม่ท่อนมาแล้วพูนไปตัดไม้มา
สบายดีพี่น้อง
อืม
อันนี้ก็
แกมา
เออมึงกับมึงกับเมื่อเออมึงจะไปกระลันอยู่แล้ว
เออสิเอารถคันนี้มึงอะป้ารถคันนี้เมียน
แล้วก็ไปเลยไปเลยกูไปมองกูละ เดี๋ยวกูไปทะแวมันเดือด
เอารถคันนี้มึงอะเอารถคันนี้เมียน
ก็ไปพอ มึงก็หากมัน
มึงออกไหมลูก
เออ
ทางแวมันมันเดือดด้วย
เออเจ้าก็สิไปเวียกบ่
แล้วมันทาบอกกระเจ้าละรถเนี่ยมัน
ป้า ไม่อีหยังเนาะนะ
ความทางแวมันเดือดเลยแหละปากทาง
เออ
ไม่ยังเบิ้น เออบ่ฮู้สื่อจักไม่ยังเนาะ
อารมณ์ที่
เออเอาลงหั่นแหละเดี๋ยวพอดีเห็นเท่าหำมาเดี๋ยวยูสวย อืม เออเฮ้อตะไม่ถอดนกไงจังมันแห้งติจังว่าได้เอามาได้เนี่ย
โอ้ยนี่จะไปแห่เลยคอยคิดบ้าน
ป้าตะ เก่งอะไรถูกทรายข่อยพี่น้องเอ้ย
ไม่ไปเรื่อย
เรานี่มักเฮ็ดเวียกนักนี่แหละถ้าเบิ่นนะ
ก็เบามาปาดไม่คอยบัวปองมาปาด
เวียกเรานะ มีแต่งานนักๆเราเฮ็ด
ไม่เนี่ยแข็งแล้วมา
พอ พากันเอาไม้ลงแต่ล่อแล้วบัดนี้ เบิ่งเฮ็ดจังไดเอา
รู้แล้วเถื่อโจ้แล้วแล้วยังบ่มีเงินซื้อตะปูเลยขายก่อน
เอาเบิ่ง เฮ็ดจังไดสิเอาออกไปได้บัดนี้บ่
ชู
เบิ่งเด้อ
ตั้งไหน
ความเก่ง เฮ็ดไปได้เอา นักแท้ๆ
ที่อย่างนี้เนาะ
รถยังห่อนอยู่
เอิ้นพี่น้องรถน้องสาวข่อย เพิ่นสิมาเอาถ่านน้ำเอื้อยได้มาซื้อถ่านซอยเอื้อยได้นี่นะ
ไป
เจ้มวยเจ้มวย
ที่ด้วยบ่
<laughs> โพนเจ้มวยน้องสาวข่อย
มาก็ไปนะสาว
มาถ่านเด้อ มาผู้เดียว
ไอคิวด้วยจ้ะ
เออ
เอาเอาเอา
เออเด็กน้อยไปมาน้ำ เออ
เอาถ่านนะก่อน
เออเออเออ
เป็นอีสัง
จะไปกินเมื่อ
ถ่านอยู่ห้องเดียวหิวให้เออ เออเออ อ้นหิวออกให้นะสาวหน่อยเด้อฮะ
ห่วย
ถ่านฮะ เอาถ่านเอาขนซอยฮะสิบศอบ
ออกออก
ออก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 
งานจักสอบเลยเออมากินปลา
ออกลูกออก
หาสิบ
มาสิมา
เอา
ศอบ
จังหวะ
โต
เอาเอาเอา มันซ้อสอออโต้นะบน
มาแต่เช้าผมว่าซองให้ลูกคนนะ
ต้องแรก
บ่มาเอานี่แล้วไปสิรถสิไปขี่รถจุ๊
เออ ขี่บ่ลูก
สิไปขี่รถแล้วไปขึ้นรถแล้วพุ่นพุ่น
พ่อไปขับรถบ่คือเห็นพ่อลงเฟซ
สิไปขึ้นรถแล้วพุ่นพุ่น
บ่โต
ป้าสิไปขึ้นรถได้ได้หัน สิไปขึ้นรถแล้ว
ขึ้นรถบ่ไปเมื่อสวรรค์ไปหาไอ้เพนกี้เออไอ้
ป้าสิไปไปหิวนะคนมันนั่นนั่นนั่นนะ
เลื่อเล่น
พุ่น สิไปขึ้นรถบ้า
ไปบ่ขึ้นบ่
โอ้ สิไปขึ้นรถเมื่อนั้นไม่เท่าบ่ เอาแม่บ่ไปน้ำให้เลยแม่บ่ไปน้ำให้เลยเอาให้เลย ให้เลยเห็นแม่ไปไหน ให้เลย
เมื่อปลามันเมื่อปลามัน
เมื่อป้า มันว่าแม่มันจะขึ้นรถมันเห็นแม่ไปเอาถ่านมันให้เลย เด้แม่มาเลยเด้เออไปเออแม่จะพาขึ้นรถแล้วบัดนี้อ่ะไปไปไปขึ้นรถไปขึ้นรถ ขึ้นรถ
นั่งคนใหญ่เลย
ไปขึ้นรถไปขึ้นรถ ไปขึ้นรถไปขึ้นรถ
ขึ้นได้ลูกเอ้ยพี่ขี่รถจักรขี่รถเฮาพี่ลูก
เอา
รถจักรมาลงมา
ไปขึ้นรถเลยเอ้ยจะขึ้นแต่รถใหญ่เนาะ สิบสอบพี่น้อง สมวยเพิ่นเอา ดีสิบสอบ อืม สิบสอบกับสองแสนสอบสาวพันกีบมาเอากับเพื่อน
ออกไปก่อนเลยฮะ
ขายถึกๆอืม
ข่อยก็ไปหาปลา
เออเอา
นี่นะมะ
ลูกมาเต้าข่อยก่อน
น้ำมูกน้ำมันนี่บ่นี่แม่
ไปเมื่อเมื่อปวดประสาท อืม
ผู้พันคือรถใหญ่ผู้
ขอมกขอบใจมวยเอ้ย
โอเคโอเค
อืม ฮะเมื่อมันจะเมื่อละอ้ายมันก็ถ่ายโยงเฮียนผุนละอ้ายก็ได้
โอ้ยขี่รถใหญ่บ่มีแล้วลูกเอ้ย
อืม
บ่เอาเอา
จะขี่รถใหญ่อีกแล้วบาทนี่บ่จะขี่รถ <laughs> มันจะขี่รถใหญ่เพื่อนนั่นไปเท่าไว้เพื่อน
มาไปขี่ไปเมื่อสวรรค์มาหาญาติจะเลยไป
อืม
ไปก่อนจะมา
กันแม่มึงสิไม่เท่ามึงสิเมื่อพุ่นกับใครอยู่จะขี่ไปไม่เท่ามึงสิเมื่อสวรรค์บาทนี่เสียได้สะ
เมื่อพุ่นกับปฏิญาตงั้นก็เอาขึ้นนำแล้วก็จะเข้าเมื่อสวรรค์
เออ ก็ละเมื่อไม่เท่าน้อยเฉยยังว่าขึ้นน้ำ เออ
เมื่อก่อนเมื่อก่อน
ไปไปอ้ายถ่ายโยงเฮียนเลยนั่น ไปเมื่อบ๊ายบาย
ไม่ตามมานี่
บ๊ายบายฮะ
ง่วงเหรอ
ไม่อลาง ดังคักจะได้หันไม่อลางนะ
เขาได้ไหมยังจะไม่เขาซื้อนี่
ไม่อันนี้คือกันนั่นแหละ คักดังก้าคักละ อืมบ่มีแตกดอกทานเอื้อยนั่นอืม ไปไปเมื่อบายบาย
บาย
บาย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 ที่ไหนบายบายยายไป
บายบายเผานี่
โอ้ยยังคือเพียงห่วงรถใหญ่ยังห่วงรถใหญ่
บาย
ยังห่วงรถใหญ่อยู่อยากไปอยู่อ้าว ยังอยากไปอยู่ห่วงรถใหญ่พุ่นขาข้ามรถเด้อ อืมไปเมื่อปล่อยเมื่อ <laughs> เบิ่งในพี่น้องหูจักสิเกลือพลกาแล่นมายุบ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 แล้วเอา เกลือปลาโหดปลา ปลาเถอะ ดีใจ ดีใจได้กิน ฮะ
หิวแห้ง
เออหิวแห้ง <laughs> หิวแห้งแล้ว ว่าแต่เห็นยางมาและกามาล่อสลอโลดในแคมนี่
ตัวใหญ่นะเม็ดใหญ่อยู่เด้อ ไม่ใหญ่ทุ่งน้อยเด้อหวานเลย
เออ
ตัวนี้เด้อหวานบ่หลายเด้อตัวนี้หวานบ่หลายนี่
เออ อืม หิวแห้ง หิวแห้ง ใหญ่ไว้ไว ใช่เลยตัวตุ้ยๆใหญ่ใหญ่กว่าหมูนะไหนเด้เด้เด้ ใช่เลยเด้เด้เด้ ใหญ่กว่าหมู ต่างหมูได้เลย จะกับใหญ่นี่สำแข็งหัวจักแล้วตัวนี้นะ ใหญ่ไว้ขนาดเลย เออ เออ ลืมเกลือผลมือเศร้านี่ <laughs> ผลหิวแห้ง อ้าวกิน กิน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  พอได้แย่งมันปลาก็ได้ อันนี้ก็มาให้ทางนี้เด้อเจ้าพญาทางนี้อ้าวอ้าว มามา อ้าว กินอ้าวมากิน อืม อืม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  นะมากิน มากิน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  มากิน อืม โอ้ น้ำขุ่นเนาะมาเห็นโตปลาแล้ว มันก็ต้องขุ่นและปลาอยู่เนาะน้ำใสมันก็บ่คักบ่ได้เด้ มันบ่ได้ฮ้อนบ่ได้แหมมันเย็นน้ำนี่เย็นมืดมือน้ำนี่นี่นะ โอ้ เฮ้ยจะให้เท่าน้อยเอาก็จักมือก็ อยากกินเพิ่นละ อยากกินเพิ่นละภาษาจะให้บาปไม่เวร <laughs> แม่มอนนี่ก็ได้เอ้ยนะ อาหารแรงแม่มอน สิขัวกระปูป่นหมูแรงเนี่ยสิป่นกระปูเนาะ ป่นกระปูแล้วก็นี่ลวกผัก ผักมะอื้อกินกับ เจียวปลาแดกโอเคจบสำนั่นอาหารแม่มอนง่ายๆ <laughs> อาหารแรงแม่มอนได้นี่ ทางนี้ก็นึ่งข้าวแรงลูกชายขอยไปเอาฟืนซองไอ้น้อง คุณแม่ก็ดึงข้าวทาเสร็จกินทาเนาะ แรงเลย นึ่งข้าว มาเบิ่งเตาถ่าน น้ำยังขังอยู่ด้วยนะ น้ำยังบ่แห้ง ยังเห็ดบ่ได้เลย ฝนบ่ตกจักสี่ห้ามื้อพอแล้ว สิได้เอาลงนี่ค้างไว้นี่ พื้นเตรียมจะเอาลง ไม่พื้นก็เตรียมมาไว้หลายเลยนะ คนมาเมียนเนาะ บ่ได้เผาก็เอาพื้นมาเมียนก่อน นี่ก็ขัวกระปูเด้อพี่น้องเด้อขัวกระปูสิป่นเด้อ สิป่นกระปูกินแรง ลวกผักเนาะ หมักแตงหมักถั่วกินกับบ่สันซะ นี่ผักกินกับข่อย ลวกผักหมักอื้อมีหมักถั่วมีหมักแตงขี้ไก่ กินกับป่นกับแจ่วอาหารลาวๆเฮาง่ายๆ แม่มอนกับปิ้งเนื้อแดดเดียวเด้อ เนื้อเอ็นแดดเดียว เด็ดกินเนาะกับข้าวยามมื้อแลง แล้วเรียบร้อยอาหารกินแม่มอนนี่ นี่ป่นกระปูสีสันเป็นตาแสบบ่ <laughs> เอาคลิปนี้ก็ลาเด้อไปเบิ่งคลิปกินต่อเด้อลูกหลานเอ้ยโอเคบาย